รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
มีคนยิงกัน
เขามีความรู้สึกว่ามีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนนึงไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์
มันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆที่ว่าจะมีพฤติกรรมอะไรเงี้ยซึ่งภายในเกมอ่ะมันไม่ใช่ความรุนแรงแบบถึงขั้นมาก่อเหตุอะไรแบบนี้ได้มันแค่สนุกกับเกมไปเฉยๆ
บางทีผมว่ากับการกำหนดอัตราที่สูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะคือแผนประทุษกรรมที่เจตนาจะทำร่วมกันเพื่อทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้
แล้วก็บอกให้มี3เราก็ประกบ3บอกให้มี4เราก็ประกบ4แต่บริษัทที่เข้าไปเนี่ยมันคือบริษัทพวกเขากันเองทั้งหมดหรือไม่ก็เอาพรรคพวกของตัวเองขึ้นมาเป็นบริษัทประกบคู่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวค่ะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ สัปดาห์นี้อยู่ด้วยกันกับดิฉันชนทิชารอดกันภัย และคุณสัตคุณตันทวีวิวัฒน์ค่ะ
ภัยอาชญากรรมยุคนี้สมัยนี้ถือว่าใกล้ตัวมากๆนะครับ นอกเหนือจากภัยอาชญากรรมที่เป็นในโลกออนไลน์แล้วออฟไลน์แล้วนะครับ
ค่ะ
สมัยนี้แค่เดินห้างก็เสี่ยงกับการตกเป็นเหยื่อ แล้วก็เป็นผู้ประสบภัยกับเหตุอาชญากรรมได้เหมือนกันนะครับ อย่างคดีล่าสุดที่เกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตไปถึง2ราย ประเด็นก็คือคนก่อเหตุอายุเพียงแค่14 ปีเท่านั้นครับ
จากวันที่เกิดเหตุมาจนถึงวันนี้นะคะ ผลของการสืบสวนสอบสวนก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะว่าเด็กคนนี้หรือว่าเยาวชนคนนี้อาจถูกกดดันจากครอบครัว จึงมีพฤติกรรมก็เหมือนกับชอบยิงปืน ชอบเล่นปืน แล้วก็ไปพบด้วยนะคะว่ามีการสะสมเครื่องกระสุนปืนจำนวนมาก ทีนี้สังคมก็ตั้งคำถามนะคะว่าเยาวชนชายคนนี้เนี่ยจะเกิดจากจิตเวชหรือว่าเกิดจากการถูกกดดันทางครอบครัว หรือเกิดจากอะไรกันแน่ลงสนามข่าวเรื่องนี้กับคุณโชติมาจันคงค่ะ
มีคนยิงกัน
เขามีความรู้สึกว่ามีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนนึงไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์
มันจะไปดูที่อายุไม่ได้ มันต้องดูที่พฤติกรรม เดี๋ยวนี้เด็กมันโตเร็วนะ คือบางที 12 ก็คิดเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว เพราะนั้นไอ้การตีเส้นที่อายุเนี่ยมันแข็งไป มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเจตนาจริงหรือไม่เจตนา
การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเราเล่นเกมยิงปืนอะไรแนวเนี้ยแล้วเราอยากจะลองไปยิงปืนเองหรือว่า ไปต้องไปก่อเหตุอะไรแบบเนี้ยคือการเล่นเกมก็เหมือนแค่ว่าเราแบบแค่อยากเล่นเกมอยากไปสนุกในเกมมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆที่ว่าจะมีพฤติกรรมอะไรเงี้ยซึ่งภายในเกมอ่ะมันไม่ใช่ความรุนแรงแบบถึงขั้นมาก่อเหตุอะไรแบบนี้ได้มันแค่สนุกกับเกมไปเฉยๆ
กฎหมายเนี่ยปวิยามาตรา 74 เนี่ยมีมานานแล้วแต่เด็กอายุ 14 เราไปทำอะไรเขาไม่ได้ ถ้าเราไปมองการใช้ความรุนแรง มันจะกระทบออกมาในความรุนแรงต่อกันนะครับ ผมมองในแง่ที่ว่าพื้นที่ความปลอดภัยทางจิตใจของเด็กคนนี้ไม่ได้รับการดูแลอย่างดี
คนยิงกันมึง
เหตุร้ายกลางห้างพารากอน ช่วงเย็นของวันที่ 3 ตุลาคม สู่มูลเหตุการณ์จูงใจที่หลากหลาย ทั้งพฤติกรรมเลียนแบบจากเกม การถูกกดดันจากครอบครัว หรือแม้กระทั่งจิตเวช ประเด็นเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม ว่าถึงขนาดทำให้เยาวชนวัย 14 ปีคนหนึ่ง ต้องลุกขึ้นมาทำสิ่งที่โหดร้าย สร้างผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างได้หรือไม่ เยาวชนชายวัยใกล้เคียงกันกับผู้ก่อเหตุ
ใช่แนวเกมภาพเกมมันจะแบบประมาณนี้มันไม่ได้แบบ
สะท้อนให้เราฟังว่า เขาเคยติดเกมอย่างหนัก
โหดร้ายเข้าขั้นแบบมีเลือด
จนรั้งตำแหน่งท็อป 500 ของภูมิภาคเอเชีย สาเหตุที่ทำให้เขาชนะคนเป็นแสนเป็นล้านคนได้
พวกระดับภายในเกม ซึ่งเรา
เพียงเพราะต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้
เก่งแล้วเหมือนเรา
แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือ
ประมาณนี้ตอนที่แถวเราเล่น
เขาแทบไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้
ที่เคยเล่นแล้วเจอมาครับมันจะมีตั้งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมัธยมปลายขึ้นไปจนมหาลัยหรือว่าวัยทำงานและแบบนี้ก็เคยมีเพราะว่าเล่นๆอยู่แล้วมีเสียงลูกเสียงอะไรเข้ามาก็มีครับวัยทำงานมีลูกแล้วก็เล่น คือมันเล่นได้ทุกวัยอะครับการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเราเล่นเกมยิงปืนอะไรแนวเนี้ยแล้วเราอยากจะลองไปยิงปืนเองหรือว่า ไปต้องไปก่อเหตุอะไรแบบเนี้ยคือการเล่นเกมก็เหมือนแค่ว่าเราแบบแค่อยากเล่นเกมอยากไปสนุกในเกมบางทีมีการเล่นกับเพื่อนมันก็สนุกภายในเกมอะครับมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องออกไปใช้เหตุการณ์อะไรแบบนี้ภายในข้างนอกบางทีเราเล่นการที่เราเล่นเราจริงจังกับมันมากเกินไปอะก็จะอาจจะมีเหตุการณ์ก้าวร้าวกับผู้ปกครองหรือว่ากับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยผมว่ามีครับ เราเก่งแล้วเหมือนเรายิ่งติดอะเรายิ่งติดเราก็เล่นไปเรื่อยเล่นจนแบบ เราติดอันดับของ ทวีปหรือว่าของประเทศอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งสนุกเคยเล่นไปถึงขั้นติดอันดับ top 500ของเซิร์ฟเวอร์เอเชียครับ ก็เลยยิ่งทำให้เราแบบ เล่นอยู่กับมันแทบจะตลอดเวลาถ้าว่างในเกมมันจะมีแค่โหมดฝึกยิงเป้าอะครับให้เรายิงกับเป้านี่ก็คือแค่ฝึกยิงเฉยๆไม่ได้แบบอะไรแบบนั้นนะคือปืนเนี่ยมันก็เรารู้ว่าชื่อว่าอะไรแต่ว่าในเกมอ่ะเขาจะดัดแปลงชื่อปืนจากปืนในเกมกับปืนจริงอ่ะมันจะไม่เหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นขั้นอาวุธสงคราม เป็นอาก้าเป็นปืนแบบระดับนั้นเลย ไม่ใช่ปืนพกทั่วไปที่เราจะสามารถหาได้ง่าย ใช่มันเป็นปืนระดับสูงมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆที่ว่าจะมีพฤติกรรมอะไรเงี้ยซึ่งภายในเกมอ่ะมันไม่ใช่ความรุนแรงแบบ ถึงขั้นมาก่อเหตุอะไรแบบนี้ได้ ไม่ได้แบบ โหดร้ายเข้าขั้นแบบมีเลือดอะไรกระเด็นกระดอนขนาดนั้นนะมันก็สีสันเป็นแบบการ์ตูน
เสียงสะท้อนของเยาวชนชายคนนี้อาจไม่ใช่สาเหตุทั้งหมดของปมการลั่นไกของเยาวชน 14 ปี ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม
ก็เห็นอาวุธปืน
มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่า
ในการซ้อมยิงปืน
นอกเหนือจากความรุนแรงในเกมแล้ว
เรื่องการยิงและใช้อาวุธปืน
เยาวชนชายผู้ก่อเหตุ
มีแน่ๆ
อาจตั้งใจมาก่อเหตุก็เป็นได้ โดยวิเคราะห์จากการเตรียมตัว การเลือกเวลา และสถานที่ ซึ่งจะสร้างความตื่นตระหนกต่อผู้คนเป็นอย่างมากและเยาวชนชายคนนี้อาจต้องการการยอมรับจากเพื่อนหรือไม่ ทันทีที่เยาวชนชายถูกจับกุม คำคำแรกที่เขาพูดกับเจ้าหน้าที่คือ หูแว่ว กลัวถูกคนทำร้าย และมีคนคอยสั่งการ ปมนี้ประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตและอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีเห็นตรงกันว่าอาจเป็นการอำพรางว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชเพื่อเลี่ยงที่จะรับโทษ
เพราะว่าตอนนั้น เหมือนเสพติดอาวุธปืน เราต้องไม่ถือไม่ชิงไม่ทาเห็นอะไรต้องแจ้งความ ผมเป็นอัยการคุ้มครองสิทธิช่วยเหลือประชาชน อย่าให้ยอม
ซึ่งต้องพิจารณาจากประวัติการรักษาการรับยาประเมินสภาพจิตใจของเยาวชนคนนี้และสภาพแวดล้อมต่างๆ
มี2มุมนะครับหนึ่งคือ อาจจะเป็นคนไข้ที่มีปัญหาทางจิตจริงๆถ้าคุณหมอประเมิน แล้วก็สัญญาณบ่งบอกเหตุแบบนี้ ว่าคุณมีความผิดปกติทางจิต กับ2เขาฉลาดพอที่จะอำพราง ว่าการทำแบบนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความผิดปกติทางจิต คนที่ไม่ปกติเขาจะไม่บอกว่าเขาไม่ปกตินะ วกกลับมาในเคสนี้ก็เช่นกัน เราก็รู้สึกเหมือนเขาเนี่ยแสดงอาการเหมือนมีอาการความผิดปกติทางจิต เช่น หูแว่วประสาทหลอนมีการเสียงสั่งให้ฆ่าฆ่าฆ่า ถ้าทำมีเสียงสั่งให้ฆ่าทำร้ายคน ทำไมตอนเจ้าที่สั่งการ เสียงตัวนั้นหายไปไหนทำไมหยุด ที่จะปฏิบัติการตามเจ้าที่สั่ง เพราะเขาก็รู้ว่าถ้าคุณหันมาปืนคุณเล็งเจ้าที่คุณเสียเปรียบแล้ว เพราะเจ้าที่พร้อมในการใช้อาวุธแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตว่าเป็นข้อสังเกตนะครับเพราะว่าสุดท้าย คุณหมอจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเภทจะเป็นผู้ประเมินครับต้องแยกเป็นส่วนๆนะครับส่วนแรกคนไข้มีประวัติด้านจิตเวช และอยู่ระหว่างการรักษา อันนี้ต้องไปดูก่อน ว่าตรงนั้นประวัติรักษาเป็นอย่างไรต่อเนื่องไงรับยาอย่างไรแน่นอนก็ต้องไป ซักถามประวัติสอบปากคำคุณหมอที่ทำการรักษา กับส่วนที่2ในขณะที่ทำการ ปฏิบัติการเนี่ย สภาพจิตใจเขาเป็นอย่างไรจะทราบได้อย่างไรครับ ทราบจากการที่การใช้ชีวิตของเขาในระหว่างอยู่ที่บ้าน กับคนใกล้ชิดถ้าพบว่าเขาไปศึกษาข้อมูล การก่อเหตุในประเทศหรือในต่างประเทศ ลักษณะการก่อเหตุแบบนี้กราดยิง Active Shooter ถี่ๆซ้ำๆพบความถี่ในการเข้าหรือ ถ้าพบว่ามีการซ้อมยิงปืนเป็นอะไรที่น่าตั้งคำถามแล้วว่าคนไข้จิตเวชจะต้องมาเตรียมการลักษณะนี้เป็นขั้นเป็นตอน จากเท่าที่ประเมินดูผมเชื่อว่า น่าจะต้องมีการ ใช้ปืนในการฝึกซ้อมมาก่อนจะมาก่อเหตุ น้อยครั้งมากนะครับที่จะหยิบปืนครั้งแรก แล้วนำอาวุธปืนเนี่ย มายิงใส่คนเลย นั่นหมายความว่าจะต้องมีการซ้อมด้วยการยิงกับกระสุน จริงหรือกระสุนซ้อมเพื่อตัวเองมีความคุ้นเคยเรื่องการใช้อาวุธก่อนนะครับ
ถ้าเด็กนั้นเนี่ยนะเป็นผู้เยาว์ นะครับอย่างกรณีเหตุที่เกิดเนี่ยเด็กอายุยังไม่เกิน15กฎหมายบอกไม่ต้องรับโทษทางอาญาแต่ความผิดทางแพ่งยังมีละเมิดแล้วมันจะลามกลับมาที่ผู้ปกครอง อันนี้ทุกกรณีนะไม่ใช่เฉพาะตามข่าวเด็ก14นะครับพอลามกลับมาคืออะไรครับผู้ปกครองต้องรับผิดด้วยหมายความว่าถ้าเด็กไปทำร้ายคนอื่นหรือเด็กเอารถไปขับชนคนอื่น ต้องชดใช้ค่าเสียหายเขาเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายถึงแก่ชีวิตค่าขาดไร้อุปการะ ตามความเป็นจริงที่จะสืบพยานให้ศาลเห็น แล้วกรณีอย่างนี้มีคนมาปรึกษาอัยการคุ้มครองสิทธิประจำนะครับทั้งสองฝ่ายเลยครับ พอผู้ปกครองถูกฟ้องก็มาปรึกษาเรา นะครับหรือฝ่ายที่สูญเสียก็มาปรึกษาเรานะเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ยินดีนะครับเข้ามาปรึกษาได้ครับเรามีทนายอาสาทำให้ฟรีด้วยครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 429 ครับบอกว่า ผู้ปกครองเนี่ยนะจะต้องดูแลเด็กเนี่ยนะครับไม่ให้เด็กเนี่ยนะไปกระทำความผิดหรือไปทำละเมิดต่อบุคคลอื่นไปทำความผิดไปทำทรัพย์สินเขาเสียหายไปทำร้าย ไปยิงไปแทงไปตีนะครับหรือไปลักขโมยอะไรก็ตามผู้ปกครองจะต้องรับผิดด้วยนะครับถ้าลูกผิดปกติปุ๊บนะครับ มันมีกฎหมายสุขภาพจิตไงครับ กฎหมายสุขภาพจิตถ้าเป็นโรคจิตสามารถเอาลูกบำบัดได้มาตรการตามกฎหมายสุขภาพจิตเนี่ยถึงขั้นควบคุมตัวไว้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายมีอยู่แล้ว นะครับผมเห็นว่าตรงนี้ไม่ได้ต้องเพิ่มเลยใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพด้วยความที่ประชาชนไม่เพิกเฉยคุ้มครองสิทธิ์ของเราครับเรามีสิทธิ์ที่จะอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ปล่อยปละละเลยลูกให้ลูกมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิดท่านเสี่ยงแล้วนะครับทุกกรณีนะครับ
ยังมีประเด็นของการแต่งกายคล้ายกับผู้ก่อการร้ายที่เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันในประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญอาวุธปืนอย่างรองผู้อำนวยการศูนย์รักษาความปลอดภัยและจัดการจราจรแห่งจุฬาเชื่อว่า
มันชัดเจนว่าเขามีการวางแผนมีการสเก็ตภาพมีการร่างมีการเตรียมอุปกรณ์
เยาวชนชายคนนี้น่าจะมีพฤติกรรมเลียนแบบผู้ก่อการร้ายคดีต่างๆในต่างประเทศซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียและสมาร์ทโฟนน่าจะเห็นความเชื่อมโยงไม่มากก็น้อย
เดี๋ยวผมรีบไปหาก็ได้ครับครับผม ครับผมครับ พารากอนแล้วก็ฝนตกหนักด้วยรถติดมากในมหาวิทยาลัย พบว่ามีคนพยายามโยงภาพมัธยมโคลัมไบน์เลียนแบบกันมาแต่เหตุที่มัธยมโคลัมไบน์เนี่ยเด็กสองคนนั้นมีการวางแผนกันอย่างดีมีการซ้อมด้วยคนหนึ่งเป็นคนจิตอ่อน แต่ว่าพร้อมจะระเบิดคนหนึ่งก้าวร้าวพร้อมจะระเบิด สองคนนี้มาเจอกันเป็นเหตุ ที่เป็นต้นแบบที่เอามาถอดบทเรียนมันชัดเจนว่าเขามีการวางแผนมีการสเก็ตภาพมีการร่างมีการเตรียมอุปกรณ์ ที่มันน่าตกใจอ่ะ คือในแผนเขาอ่ะ เขาเขียนตัวชี้วัดไว้ด้วยนะว่าเขาอยากได้เท่าไหร่ ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย เรามักจะตามด้วยคำว่าคลั่ง มักจะนำด้วยคำว่าคลั่ง ผมใช้คำว่าเขาหลุดจาก วิธีคิดมโนธรรมสำนึก ตรรกะปกติของมนุษย์ แต่ ทักษะต่างๆเขายังอยู่ครบนะ เขายังสามารถยิงคนได้ในทฤษฎีกราดยิงเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะยิงตัวตาย เพราะว่าเขาระบายความกดดันในตัวเขา พอใจเขาแล้วเขาก็จะจบชีวิตตัวเอง
ทักษะการยิงปืนของเยาวชนชายคนนี้ยังสอดคล้องกับเหตุการณ์ร้ายในอดีตที่มีการไลฟ์สดขณะลงมือก่อเหตุก็เพื่อให้ถูกจดจำความเป็นฮีโร่ของการสังหารหมู่สิ่งสำคัญที่เป็นช่องโหว่ของกฎหมายในไทยรองผู้อำนวยการศูนย์รักษาความปลอดภัยและจัดการจราจรแห่งจุฬาจึงมองว่า
เขาบอกว่าให้ phone in เข้าไป อีก10 นาที phone in ครับได้ไหมคะ
เรื่องการห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีฝึกอาวุธแต่ประเทศไทยนั้นกลับไม่มีกฎหมายควบคุมเรื่องนี้
อันที่หนึ่งก็ อันเนี่ย ก็แนะนำให้มีไว้ ทักษะการยิงปืนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับ สามารถหาความรู้ได้ ในสื่อทั่วไปในตำราทั่วไปความหมายของผมก็คือว่าถ้าคนยิงไม่เป็นเนี่ยยิงหนึ่งนัดแล้วก็ปืนหลุดมือหรือว่า ไม่สามารถจะควบคุมทำการยิงนัดต่อไปได้ เขามีทักษะพอที่จะยิงซ้ำได้หลายๆนัดไอ้เกมที่ว่าเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งมันถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญยุทธวิธีนะ ให้คำแนะนำให้ข้อมูลโดยผู้เชี่ยวชาญแล้วมาออกแบบเกม มันเหมือนกับเกมฟุตบอล มันก็ถูกออกแบบ เกมออกแบบความท้าทายของเกมโดยคนที่เล่นฟุตบอลเป็นจริงๆโดยนักฟุตบอลเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะเรียนรู้ถ้าพูดถึงคำว่ายุทธวิธีก็สามารถเรียนรู้จากเกมได้ เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตเรียนรู้จาก YouTube ง่ายมาก
นอกเหนือจากพฤติกรรมการเตรียมการและมูลเหตุจูงใจของเยาวชนชายคนนี้
Survival Kit อันนี้ ใช่ถูกครับเพื่อยืดเวลา
สังคมยังตั้งคำถามถึงอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากที่พบในบ้านพักเยาวชนคนนี้เอามาจากไหน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอธิบายว่าปืนแบล็งกันไม่ถือว่าเป็นอาวุธปืนจึงทำให้เกิดช่องโหว่ของกฎหมายให้คนที่สนใจซื้อมาดัดแปลงจนกลายเป็นอาวุธได้เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจึงถึงเวลาถอดบทเรียนการแก้ไขกฎหมายกำหนดให้ปืนแบล็งกันเป็นอาวุธหรือไม่
จุดเชื่อมอย่างแรกก็คือเป็นอาวุธปืนที่เป็นดัดแปลงจากแบงก์กันมาแต่ถามว่าจะมาจากเจ้าเดียวกันหรือไม่เนี่ยครับทางผู้บัญชาการนครบาลมีอยู่2เป้าหมาย ผมคิดว่าใน1ใน2เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้อง นะครับก็เดี๋ยวขอดูจากพยานหลักฐานจะดูจากผู้หาอีกกลุ่มหนึ่งที่ซึ่งเราได้เหมือนกันนะครับซึ่ง ทราบว่ามาจากทางจังหวัดภาคใต้นะครับเดี๋ยวคงรายละเอียดจะคงไปว่ากันอีกส่วนหนึ่งก็วันนี้เรามีด้วยกัน2จุดนะครับจุดเชื่อมโยงเนี่ยก็ผมเห็นจากกล่องแล้วเนี่ยก็คือใช้ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับที่กล่องแล้วก็ เราได้ข้อมูลจาก ที่ไปดูบ้านผู้ต้องหาก็ได้ข้อมูลมาบางส่วนแล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับ มาดำเนินการสืบสวน
ที่มาของแบล็งกันอาวุธที่เยาวชนใช้ปลิดชีพผู้บริสุทธิ์คืออาวุธปืนที่ไว้ใช้ในการแสดงเวลายิงจะมีแต่เสียงดังจากดินปืนแต่ไม่มีหัวกระสุนทำให้ไม่เป็นอันตรายแต่มีพ่อค้าหัวใสนำมาโมดิฟายแล้วขายให้กับผู้ที่ต้องการผ่านทางโลกออนไลน์ นี่จึงเป็นที่มาทำให้เกิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายผู้ที่ลักลอบจำหน่ายปืนแบล็งกันให้กับเยาวชนชาย ตำรวจสืบสวนนครบาลได้ขยายผลจับกุมนายวีรยุทธ์หรือโอยี่เรือพร้อมตรวจยึดอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนอุปกรณ์ดัดแปลงอาวุธปืนชนิดต่างๆรวม 48 รายการ 322 ชิ้นโดยพบอุปกรณ์ที่มีลักษณะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น
นั่ง อันนี้นะเป็นหมายค้นศาลอาญาธนบุรีนะที่ 487/2566 นะลงวันที่ 4 ตุลาคม 2566 นะ
โอ้ย เพียบเลยอันนี้ด้วยนะอันนี้เป็นลังด้วยนะกล่องนะ
จากคำพูดของเขาคือ เขาทำเบ็ดเสร็จคนเดียว เป็นผู้เชี่ยวชาญ
โอยี่เรือให้การกับตำรวจว่ารับจ้างดัดแปลงปืนเป็นอาชีพหลักและส่งขายในวงการกลุ่มลับอีกด้วย ข้อมูลจากตำรวจยังพบว่าประเทศไทยนั้นมีผู้ครอบครองปืนมากที่สุดในเอเชียและยังมีการใช้ความรุนแรงด้วยอาวุธปืนเป็นลำดับต้นๆของโลกอีกด้วย นอกเหนือจากข้อมูลการครอบครองอาวุธปืนเหตุการณ์ร้ายในลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ 8 กุมภาพันธ์ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 จ่าทหารเกิดอาการคลุ้มคลั่งชักปืนยิงผู้บังคับบัญชาและแม่ยายของผู้บังคับบัญชาจากนั้นก็บุกไปที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมายิงทหารเวรชิงรถฮัมวี่พร้อมอาวุธเดินทางเข้าห้างเทอร์มินอล 21 ไล่ยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ สรุปเหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 30 รายรวมคนร้ายถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญบาดเจ็บ 58 ราย และช่วงนี้ของปีที่แล้วยังมีเหตุการณ์ยิงที่หนองบัวลำพูและที่น่าสลดใจคือเด็กที่ถูกยิงเสียชีวิตนั้นมีอายุต่ำสุดเพียง 3 ขวบเท่านั้น เมื่อมาถึงเหตุการณ์นี้ที่น่าสลดใจกว่าคือผู้ที่ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุเพียง 14 ปีซึ่งถือเป็นเหตุการณ์แรกๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
พี่มันมอง นู่น
อืม ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว
พี่เห็นไหม
ปลอดภัยแล้ว
พี่มันอยู่นู่น
ปลอดภัยแล้ว
มัน
นักอาชญาวิทยาจึงตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่กฎหมายเยาวชนของไทยจะต้องถูกปรับแก้ไขให้ทันกับยุคสมัยโดยการตั้งคณะกรรมการจากหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมพิจารณาเพื่อให้เยาวชนนั้นได้รับโทษทัณฑ์ที่เหมาะสมดังที่ครอบครัวผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสีย โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
ยิงเนี่ยมันมีความเฉพาะเจาะจงของมัน
คดีนี้น่าสนใจตรงที่สังคมก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในเรื่องของบทลงโทษเด็กและเยาวชนว่าควรจะปรับปรุงให้มันทันยุคทันสมัย
ค่ะ
รวมถึงสอดคล้องกับพฤติกรรมอันรุนแรงที่เด็กก่อเหตุหรือไม่นะครับ
ช่วงนี้ก็พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามคดีกำนันนกตอนนี้ยังไม่จบนะคะเจ้าหน้าที่ปปท.พบข้อมูลนะคะว่ากำนันนกนั้นมีการหัวประมูลแล้วก็มีการเจาะถึง4ประเด็นด้วยกันแล้วที่น่าตกใจก็พบนะคะว่าเจ้าหน้าที่รัฐทั้งกระบวนการเลยนะคะร่วมมือกันกับกำนันนกด้วยพักกันสักครู่ก่อนค่ะ